เป็นประธานในพิธียกเสาเอก
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันเครื่องปั่น ประดิษฐ์เองนะครับ เครื่องปั่นไอติม ไอติมแท่งนะครับ ไอติมหลอดนะครับ เราจะจะมาดูกันนั้นได้ผลไหมนะครับ เอ่อเราทำ เราทำที่ ของที่มีอยู่นะครับของที่เหลือใช้นะครับเราก็มาดัดแปลงใส่ เราลองดูใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวอ่าลองต่อพงต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไฟเรียบร้อย แล้วเราจะมาลองกันนะครับ
เพื่อรับมือการท้าทาย
อันนี้เปิด
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวาคม
อ่าใช้ได้นะครับ อ่าใช้ได้นะครับหมุน อ่า
งานในพื้นที่ตัวอย่างตามแนวทางพัฒนา
อันนี้รอบช้านะครับ
รวมทั้งติดตามการเตรียมงานโครงการหลวง
นี่รอบช้านะครับ
เจ็ดที่จังหวัดเชียงใหม่ภายใต้แนวคิด As on Hills ตบเขาด้วยเงาไม้
อันนี้ทำเสร็จแล้ว
บารมี ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวง
นะ เดี๋ยวจะจะไปลองกัน
วันที่หนึ่งถึงสี่ธันวาคม
จะไปลองอาทิตย์นี้แหละครับ
สิบเจ็ด ณ อุทยานแห่ง
อ่าเครื่องเขย่า เครื่องเขย่าอ่า
องคมนตรี
ไอติมหลอดนะครับ
สร้างศักยภาพให้
ลองทำดู
สี่จังหวัดภาคใต้
ลองทำดูนะครับ
วันนี้พลเอกพงเทพหนูเทศองคมนตรี
อ่าลองทำดูอันนี้รอบช้านะครับ
มูลนิธิราช
รอบช้าเดี๋ยวเราลองรอบเร็วนะครับลองรอบเร็ว
การสัมมนาผู้นำเชิงปฏิบัติการและ
ลองรอบเร็วดูนะครับ อ่าใช้ได้นะครับ
ปัญญาศึกษาให้คณะผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ที่ค่ายวชิราวุธ
โอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับ
ราช และ
เสร็จแล้วนะครับ แต่เจอกันที่ฟ้าใสนะครับอาทิตย์นี้
ซึ่งจัดขึ้น
<laughs> อ่าเสร็จแล้วนะครับ
ร่วมกันระหว่างมูลนิธิราชประชานุเคราะห์กับสถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ ที วี เอ Academy โดยความร่วม
ตอนนี้ใช้
พัฒนาทรัพยากร
ใช้ไฟแบตครับ
บุคลากร
ตอนนี้ใช้ไฟแบต
ในสังกัดมูลนิธิ
ยังไม่ได้ต่อเอ่อยังไม่ได้ต่อ
และการขยายผล
ไฟสองร้อยยี่เราต้องซื้อแปลงมาแปลงสองร้อยยี่นะครับ
ก่อน
ต้องซื้อมาแปลงมาแปลงก่อน
ก่อน
ถึงจะใช้ไฟสองร้อยยี่ได้
ความร่วมมือจากกองทัพภาคที่สี่มุ่งหวังให้โรงเรียน
ก็โอเคนะครับเดี๋ยว
ในสิบสี่จังหวัดภาคใต้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการขยายผลโครงการ
ลองดูนะครับ
ซึ่งจะติดตามผลเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความ
อันนี้รอบช้าครับ รอบช้ารอบช้า
องคมนตรีเป็น
อ่า
พิธีเปิดป้ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงม่วนจังหวัดพะเยา วันนี้นายวิโรจน์มาประทีปองคมนตรี
หาของที่เหลือมีอยู่นะครับมาดัดแปลงนะครับ
ป้ายพัฒนาเด็กเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว เราไปชมอีกทีนึงก็ ตลาดฟ้าใสนะครับดูนะครับ
เทศบาลตำบลเชียงม่วนดำเนินการก่อสร้างสถานศึกษาเพื่อการพัฒนาเด็ก
อ่า ก็พอใช้ได้นะครับ
ตามข้อมูลจากการศึกษาแห่งชาติเพื่อเตรียมความพร้อมด้านร่างกายอารมณ์จิตใจ สติปัญญา คุณธรรมและจริยธรรม ในการศึกษาในระดับต่อไป ได้รับบริจาคที่ดินจากนายวิทยานางปราณีเล่นเร็ว และนายบุญทันนางจันจันล่าทองแก้วรวมสองไร่เศษ มีบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน นักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบ คน พร้อมกันนี้องคมนตรีได้มอบ
นี่เป็นรอบช้า
สำหรับเด็ก
เดี๋ยวเราปิดรอบเร็ว
อนุเคราะห์นาย
รอบเร็วอีกนิดนึง รอบเร็วก็
แก่ผู้ว่าราชการ
น้องเขย่า
ในอำเภอเชียงม่วง
เขย่ารอบเร็วหน่อย
เทศมนตรีตำบลเชียงม่วงเพื่อนำไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่ และเยี่ยมชมการ
ไปเขย่าไอ
พัฒนา
ไอติมหลอดของเรานะครับ
ผู้ใหญ่ประจำพระองค์ติดตามโครงการกำลังใจในพระองค์ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเร
โอเคนะครับ
วดี
ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
รองประธานคณะกรรมการ
ขอบคุณมากครับผม
ดำริ